สวัสดีค่ะ แพรวคณิตกุลเนตรบุตรในนามของ TOSTEM ประเทศไทยนะคะ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติค่ะ แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะคะ เข้าสู่การถ่ายทอดสดออนไลน์ค่ะ เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ชื่อว่า ATIS ค่ะ Framing the Beauty of Living นะคะ ผ่านทาง Facebook Live นะคะ ของ TOSTEM Thailand เป็นครั้งแรกเลยค่ะ จะมีใครที่รู้จัก TOSTEM ดีเป็นไปไม่ได้นอกจากคุณวิชาวรสายันนะคะ Leader กลุ่มธุรกิจ Housing Technology บริษัท Lixil ประเทศไทยจำกัดมหาชนค่ะอืม
นี่เป็นการไลฟ์ครั้งแรกของเรานะฮะ เป็นครั้งแรกของการเปิดตัว ATIS ด้วยนะครับ ถือเป็นโอกาสดีเพราะว่า
ค่ะ
ATIS เนี่ยเป็นสินค้าที่มีนวัตกรรมใหม่ๆ
ซึ่งบอกเลยว่าใหม่ล่าสุดจริงๆ และยังไม่ได้เปิดขายเลย
ใช่ ยังไม่ได้เปิดที่ไหนเลยเปิดที่นี่เป็นที่แรกเลย
อ่า ก็เป็นเกียรติของแพรวมาก เพราะว่าจริงๆ แพรวชอบเรื่องบ้านมากจริงๆ นะคะ
เราใช้เวลาอยู่กับบ้านมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนก็จะสนใจเรื่องว่าทำยังไงจะอยู่บ้านให้มีสุนทรียภาพอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับ
อืม ใช่ แต่ว่าที่มาของตอนนี้ก็คือ Design Survive แล้วก็ Beauty quote นี้เนี่ย
มันเกี่ยวข้องกันยังไง
มันเกี่ยวกันยังไงพี่
มันมีมีผู้รู้ท่านหนึ่งที่จะตอบเราได้นะฮะ
คนนี้นี่คือสำคัญมากกับเรานะคะ
ครับ
นั่นก็คือคุณเนตวสุวีรัตสิน สถาปนิกผู้ก่อตั้ง วาส Lab นะคะ ห้องทดลองทางสถาปัตยกรรมที่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติเลยค่ะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่า Design Survive Beauty ใน
Beauty
คำนี้ผมว่ามันเป็น core หลักของหนึ่งคือวิชาชีพผมนะคือผมอาจจะเป็นตัวแทนของดีไซเนอร์
อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด อันดับแรกเนี่ย human เนี่ยคำแรกที่เขารู้คือคำว่า
ค่ะ
survive มันก็เลยเป็นคำที่ต่อยอดว่าจะดีไซน์อย่างไรให้อยู่รอด สุดท้าย beauty ความสวยงามอย่างไรที่มันจะเหมาะสมกับเหตุการณ์ในปัจจุบัน
ใช่
ค่ะ
ที่เราจะช่วยกันออกแบบร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งดีไซเนอร์แล้วก็ทั้งคนที่เป็น
อืม
user นะครับหรือว่าผู้ประกอบการ
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่ามันต้องมีการผนึกกำลังกัน
ค่ะ
เพื่อจะไปในแนวทางเดียวกัน เพื่อจะทำให้เรา survive ได้ยังไงให้มัน beauty สิ่งที่ผมค้นพบท่ามกลางความเครียดและความหวาดกลัวโควิดเนี่ยผมกลับเจอสิ่งที่สวยงามที่บ้านเช่นกันคือเวลานะครับ
อืม อืม
เวลาที่เราได้กับที่บ้านเนี่ยบางคนอาจจะมองว่ามันไม่มีประโยชน์ แต่จริงๆ
ค่ะ
แล้วผมคิดว่าประโยชน์สูงสุดเลย
ใช่
เพราะว่ามันคือการ bonding ใหม่ของ Family ทุกคนนะ
ใช่
ค่ะ
ครับ การอยู่บ้านนานๆเนี่ยเราจะเห็น beautiful moment กับกับครอบครัวเยอะมากโดยเฉพาะกับ
อืม มา
ใช่ใช่
ลูกนะฮะ อันนี้คือ
กๆค่ะ
ใช่
สิ่งที่ผมว่า มันย้อนเวลากลับไม่ได้
เราต้องการความสดใสจากสาวๆบ้างนะคะ ทั้ง สาม ท่านกับอินฟลูเอนเซอร์ของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณปอมนะคะ ทัชมาพันธ์จันจำรัดแสงค่ะ ศิลปินนักวาดภาพประกอบค่ะ คุณผ้าป่านสิริมาชัยปรีชาวิทย์นะคะ นักจัดการงานสร้างสรรค์ค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายค่ะ คุณพลอยนะคะหาริศดีลีละยุวพันธ์ค่ะ นักออกแบบและตกแต่งภายในค่ะ แต่ละคนมีมุมมองนะคะยังไงบ้างค่ะกับผลิตภัณฑ์ ATIS ค่ะ
คือคอนโดที่ปอมอยู่ตอนนี้มันข้างในมัน หกสิบ ตารางเมตร แล้วเราก็มีระเบียง หนึ่งร้อย ตารางเมตร ตอนนี้มันก็สวยนะ คือพอมันมองออกไปเนี่ยมันก็เห็นวิวเห็นสวนเลย เพราะว่าสามีปอมชอบทำสวน พอมองออกไปแล้วมันดูเป็น seamless ปอมรู้สึกว่าสวนที่สามีปลูกอะแล้วถ้ามันมีกรอบของ ATIS อยู่อะมันคือเฟรม มันคือการเฟรมรูปรูปนั้น
ป่านเป็นคนแบบไม่ไม่ไม่เปิดแอร์ตลอดเวลาแล้วก็อยากให้ลมมันโกรกแต่ประเด็นก็คือความเมืองร้อนแล้วก็มีแมลงเยอะมากอะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกยุงพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะซึ่งป่านอะเป็นคนทำงานแบบเหมือนกับตอนเช้าอะตลอดยาวทั้งวันแล้วเป็นคนอินกับตอนดูพระอาทิตย์ตกมากพี่แพรวอยากจะบอก
อ่า อืม เออเข้าใจ เข้าใจ
มันควรจะมีมุ้งลวดที่ทำให้เรายังสามารถมองออกไปข้างนอกได้แบบภาพเรามันไม่ได้โดนแบบปิดกั้นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
น้องเขาชอบตอนพระอาทิตย์ตกใช่ปะจริงๆพลอยชอบตอนพระอาทิตย์ขึ้นมาก
อืม
<laughs>
ส่วนตัวพลอยนี่แบบได้เลยแยงตาเท่าไหร่ก็ได้ก็ยังนอนต่อได้แล้วก็ตื่นขึ้นมาดูได้อะไรเงี้ยส่วนที่พลอยรู้สึกแบบ catch กับมันก็คือความเป็นแบบ frameless หรือว่าเฟรมที่บางอะค่ะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเหมือนตอบโจทย์ pain point ของสถาปนิกอะค่ะที่สามารถจะแบบสร้างความเชื่อมต่อระหว่างภายในกับภายนอกให้มันแบบเหมือน eternity สามารถมองได้เต็มเต็มเต็มลูกตาอะไรเงี้ยคิดว่าเป็นแบบอะไรที่แบบน่าลองใช้
มาถ่ายรูปร่วมกันก่อนดีกว่าค่ะ ขอบคุณอินฟลูเอนเซอร์ทั้งสี่ท่านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่แนท
ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับทุกท่านครับ
เรา bye bye ทุกพระเอกของเรา ก็คือวันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ ATIS นะคะ
ATIS
ค่ะ
โดยคอนเซปต์นะครับ ก็คือว่า
ค่ะ
Streamline Design
มันคืออะไรคะพี่
อย่างที่อย่างที่หลาย ๆ ท่านพูดเมื่อกี้ฮะคอนเซปต์เดียวกันเลยก็คือว่า Streamline คือให้บางที่สุด
ก็คือ อืม
เพื่อที่อย่างที่ผมเรียนว่า take view ข้างนอกให้ได้เยอะที่สุด นั่นคือคอนเซปต์หลักของเรา
ค่ะ จุดเด่นเลย
อันแรกเลยเป็นการผสมผสานหน้าต่างสองบานเข้าไว้ด้วยกัน
ค่ะ
บานกระทุ้งนึกออกไหมเรากระทุ้งออกไป
อ่ะกระทึ่งออกไป
เพื่อให้อากาศมันไหลเวียนเข้ามา
ค่ะ
กับบานที่มันเป็นบานเลื่อนแต่จะดีกว่าไหมถ้าบานกระทุ้งและบานเลื่อน
แต่แยกกัน
มันอยู่ในบานเดียวกัน
อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะพี่
อันนี้เราเรียกบาน Tilt and Slide เป็นการเป็นวัดครั้งแรกในตลาดเมืองไทย ไม่เคยมีใครทำนะครับ
ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะเราขอดูหน่อยค่ะว่าการปฏิวัติครั้งนี้เนี่ยออกมาเป็นยังไงค่ะ
ฮะ ลักษณะการเปิดเนี่ยนะครับ อันนี้จะเปิดคำว่าทิวที่พี่พูดถึง
ค่ะ ง่ายมาก
นี่คือทิว
เสร็จแล้ว
ก็อากาศระบายเข้ามาแล้ว
มาทางนี้
ใช่
นะคะ แล้วฝนก็ไม่สาด
ฝนไม่สาดใช่ถูกต้อง แต่ในตอนเย็นเราต้องการแบบเปิดโล่งแล้ว เราก็แค่ สไลด์ขึ้นไป
ว้าว
เห็นไหมฮะ
ง่ายมาก
แค่นี้เอง
เสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ตกลงมาด้วยเหรอคะเนี่ย
ไม่ตกนะฮะ ลักษณะการปิดก็เป็นแบบนี้ เรื่องปลอดภัยเรื่อง safety เพราะไม่งั้นมันจะหนีบนิ้วเรา
อ๋อ
เอามือออกปุ๊บแล้วเราค่อยปิด
ปุ๊บ
แล้วเราก็ล็อก
โอ้โห
นี่ครับ คือนวัตกรรมที่ผมเล่าให้ฟัง
อันนี้เรา survive แล้วนะคะ
เราสบายแล้ว
เพราะว่าเรารอดเรื่องของความ
รอดแล้ว
safety ให้กับเด็กๆ และคนแก่ด้วย
ใช่
อีกตัวหนึ่งค่ะ
อีกตัวหนึ่งเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องมุ้งลวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมมีมุ้งลวดที่เรียกว่า Smart Insect Screen
แล้วมันสามารถ smart ยังไงบ้างคะ
นี่มุ้งลวดเห็นไหมฮะ See Through มุ้งลวดที่ใช้กับรุ่น ATIS นะครับ เราจะใช้มุ้งลวดที่มีขนาดเล็กลง
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันทำให้เวลาเรา take view ด้านนอกเนี่ย เรา See Through แต่ช่วยเพิ่มการระบายอากาศอีก
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราด้วย ไม่ได้ก็ See Through อย่างเดียวนะ สังเกตไหมฮะว่าบ้านเราจะมีทั้งผู้สูงอายุ มีผู้ใหญ่มีเด็กอยู่ในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้การที่เราเปิดบานทั้งหลายเนี่ย
ผู้สูงอายุนี่อุปสรรคคือการใช้แรง
ใช้แรงจะยืนขึ้นมาก็ลำบาก
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเปิดบานลักษณะนี้ต้องเปิดให้ง่าย
อุปสรรคของเด็กคือชอบซนตก
ใช่ใช่อันตราย
อ่า
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่นี่เราล็อกอยู่นะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
อ่าผมเปิดปุ๊บ
ก็แค่นี้ปลดล็อกแล้วเหรอคะ
เราแค่จับด้านปลาย ปลดแล้ว แล้วผมก็แค่เปิดแค่นี้เอง โดยที่เราไม่ต้องเอาตัวดันออกไป
อ้าว
ไม่ต้องไม่ต้องเสี่ยงที่จะตกลงไป ถ้าปิดก็แค่หมุนกลับแค่นี้เอง
โอ้ ง่าย
แล้วเราก็ล็อกบาน แค่นี้เอง
อันนี้คือเหมาะกับประเทศเราจริงๆเนอะแล้วก็คือด้วยอากาศแบบนี้
ครับ
ด้วยประเทศเราจะมีแมลง
ครอบครัวเรา
ประเทศเราจะมีแมลง
ใช่ใช่
เราก็ต้องมีมุ้งลวดครอบครัวเราเนาะ
ใช่
แต่อยากจะให้มั่นใจอีกนิดนึงค่ะ โดยการที่เราไปดูนะคะ ต้นตำรับเลยเป็นต้นฉบับเลยค่ะ
ต้นฉบับเลย คนญี่ปุ่นมาเอง
มาจากญี่ปุ่นเลยค่ะ เพราะว่าคราวนี้เนี่ยนะคะ จะเป็นการสาธิตเลยค่ะ นำเสนอวิดีโอพิเศษหนึ่งชุดเนี่ยนะคะ ให้ได้รู้จักกันมากขึ้น
Hello everyone, uh, my name is Hiro Morokuma. I'm a leader of regional marketing in L H D Asia.
Here we are at TOSTEM Studio, where we get to get up close and personal with the new ATIS line. Uh, Mister Hiro, what do we have here?
This is our new slit window. So what it is, is a smaller scale, horizontally long window with a special handle.
Now this looks like one of those chains that you see attached to blinds in office spaces, which are incredibly difficult to use. Is that the case here?
Well, this one's a lot easier. Just simply pull down, and then you can open and close the window, even if it's in higher position. So this is a great product where you have a project where you need some privacy, but some ventilation or maybe sunlight coming in from outside. For example, go ahead.
Oh, like, like a bedroom or a bathroom.
Exactly, exactly. So I think we have something like this in the market already, where you have a normal handle where you have to reach up to open and close, but no one actually uses it, right? So I think there's a gap between how the window's designed and how people use. So I think we can really fill in the gap with this product to make sure that people have comfortable life.
So you don't have to actually step up onto anything and reach up there. Even for me, and I'm one eighty-two or just under six foot, I can barely reach this. If this was a handle, I'd even have to step up onto something to open it.
สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ท่านสื่อมวลชน และผมก็มั่นใจว่าสินค้าที่เราได้พูดคุยกันมาทั้งหมดนี้เนี่ยทั้งเรื่องของดีไซน์ เรื่องของฟังก์ชัน เรื่องความสวยงาม น่าจะตอบโจทย์กับความต้องการของคนไทยนะครับ
อืม สุดท้ายนะคะแพลก็อยากจะบอกทุกคนค่ะว่าขอให้ชีวิตทุกคนนะคะเป็นเหมือน flame นะคะ เหมือนกับชื่อของ ATIS นี้เลยค่ะ Frame the beauty of living ขอให้ชีวิตทุกคนต่อจากนี้นะคะ เป็นสิ่งสวยงามค่ะ แล้วก็ติดตามเราด้วยนะคะ
ครับ
กับ TOSTEM Thailand ค่ะ แพลกับพี่วิชาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ